ค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ แนะนำให้ชมกับบ้านกลางสวนค่ะ แปลงนี้อยู่บนพื้นที่ 1 ไร่ 1 งานนะคะ บ้านมือสองสภาพดีไม่ไกลจากถนนมาลัยแมนค่ะ อยู่ในหมู่ 5 ตำบลกระตืบ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ซื้อที่ดินแถมบ้านนะคะ ในราคา 2,500,000 บาทค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวน มีต้นไม้ผลไม้นานาชนิดเลยนะคะ มากมายค่ะ มะม่วง มะยม ส้มโอ กล้วย ต้นไม้พืชผักสวนครัวก็มีนะคะ อีกหลายอย่างเลยค่ะ พื้นที่ให้ทำสวนเลี้ยงสัตว์ หรือทำโคกหนองนาได้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงได้เลยค่ะทุกท่าน ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการพื้นที่กว้างๆนะคะสำหรับแปลงนี้ 1 ไร่ 1 งานนะคะ 2,500,000 บาท อยู่ใกล้ถนนหลักติดถนนลาดยาง บรรยากาศดีค่ะ สภาพบ้านพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมติดต่อเจรจานัดชมนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์หรือ ID ไลน์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เข้ารับชมข้อมูลเบื้องต้น ใต้คลิปประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ เพราะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการซื้อขายนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ